ลองจินตนาการถึงเหรียญโลหะเล็กๆเหรียญหนึ่งที่เคยผ่านมือผู้คนมาแล้วนับไม่ถ้วนเหรียญที่เคยอยู่ในกระเป๋าเสื้อของพ่อค้า เคยถูกวางลงบนถาดไม้ในร้านโชห่วย เคยถูกส่งต่อจากมือสู่มือในยุคที่ประเทศไทยกำลังก้าวข้ามเส้นแบ่งระหว่างโลกเก่า และโลกใหม่เหรียญนั้นคือเหรียญ1 บาทพุทธศักราช 2456 หรือที่คนส่วนใหญ่รู้จักกันในชื่อเหรียญบาทรศ132 ในปีนั้นประเทศไทยยังไม่รู้จักคำว่าเศรษฐกิจโลกาภิวัตน์ในแบบที่เราคุ้นเคยรถยนต์ ยังเป็นภาพแปลกตาโทรศัพท์เป็นของหายาก และข่าวสารจากต่างประเทศ ต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์กว่าจะเดินทางมาถึงเหรียญบาทหนึ่งเหรียญในยุคนั้น ไม่ใช่แค่เงินทอน แต่มันคือพลังในการดำรงชีวิตคือค่าแรงของวันหนึ่งคืออาหารของครอบครัวหนึ่งมื้อ และคือสัญลักษณ์ของความมั่นคง ในมือของผู้ถือครอง เหรียญ1 บาทพุทธศักราช 2456 ถูกผลิตขึ้นในช่วงรัชสมัยแห่งการเปลี่ยนผ่านประเทศกำลังปรับระบบการเงินให้ทันสมัยมีการนำเทคโนโลยีการผลิตเหรียญจากตะวันตกเข้ามา แต่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ไทยไว้อย่างชัดเจนทุกเส้นสายทุกตัวอักษรบนเหรียญล้วนสะท้อนอำนาจอธิปไตย ความเป็นชาติ และความตั้งใจที่จะยืนหยัดอย่างสง่างาม ท่ามกลางแรงกดดันจากมหาอำนาจรอบด้าน เมื่อคุณมองเหรียญนี้อย่างละเอียดคุณจะไม่เห็นเพียงโลหะสีเงินหม่น แต่คุณจะเห็นร่องรอยของยุคสมัย เห็นการออกแบบที่เน้นความสมดุลความเรียบง่าย แต่หนักแน่นตัวอักษรไทยที่ถูกปั๊มลงไปไม่ใช่เพียงเพื่อบอกมูลค่า แต่เป็นการประกาศตัวตนของประเทศในวันที่โลกกำลังถูกแบ่งด้วยอิทธิพลและอำนาจ สิ่งที่ทำให้เหรียญ1 บาทปี 2456 แตกต่างจากเหรียญทั่วไป ไม่ใช่แค่ความเก่า แต่คือจำนวนที่หลงเหลืออยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่น้อยลงทุกปีเหรียญจำนวนมากถูกหลอมถูกสูญหายถูกใช้จนสึก หรือหายไปพร้อมกับเจ้าของในช่วงสงคราม และความเปลี่ยนแปลงทางสังคมเหรียญที่รอดมาถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะเหรียญที่ยังคงรายละเอียดคมชัด จึงไม่ต่างจากพยานเงียบของประวัติศาสตร์สำหรับนักสะสมวัยผู้ใหญ่เหรียญนี้ ไม่ได้ให้เพียงความสุขจากการครอบครอง แต่ให้ความรู้สึกของการเชื่อมต่อกับอดีต มันทำให้เรานึกถึงคำถามสำคัญว่า ใครคือคนที่เคยถือมันมาก่อนเขาใช้มันซื้ออะไรเขามีชีวิตแบบไหน และโลกในวันนั้นแตกต่างจากวันนี้เพียงใดการได้ถือเหรียญนี้ไว้ในมือคือการได้จับต้องเวลา ยิ่งไปกว่านั้นเหรียญ1 บาทพุทธศักราช 2456 ยังเป็นตัวแทนของวินัยทางการเงินในอดีตยุคที่เงินมีคุณค่าในตัวเอง ไม่ใช่เพียงตัวเลขในจอยุคที่เหรียญ1เหรียญต้องแลกมาด้วยแรงงานจริง และถูกใช้ด้วยความระมัดระวังความคิดเช่นนี้สะท้อนใจผู้คนวัย 35-65 ปีได้อย่างลึกซึ้ง เพราะหลายคนเติบโตมากับคำสอนเรื่องการออมการรู้ค่าของเงินและความพอเพียง และนี่คือเหตุผลที่ทำให้เหรียญเล็กๆเหรียญนี้กลายเป็นวัตถุที่ปลุกอารมณ์ความทรงจำและความภาคภูมิใจในความเป็นไทยได้อย่างทรงพลังมันไม่ใช่เพียงของสะสม แต่เป็นบทสนทนาระหว่างอดีตกับปัจจุบัน เป็นเรื่องเล่าที่ไม่มีเสียงแต่ดังชัดในใจของผู้ที่เข้าใจคุณค่าที่แท้จริงของมัน เมื่อเรื่องราวดำเนินต่อไปสิ่งที่ทำให้เหรียญ1 บาทพุทธศักราช 2456 มีเสน่ห์ยิ่งขึ้นคือ บริบทของยุคสมัยที่มันถือกำเนิดขึ้นนี่ ไม่ใช่ยุคแห่งความสงบเรียบง่าย อย่างที่หลายคนจินตนาการหาก แต่เป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทย ต้องเผชิญแรงกดดันจากภายนอกอย่างต่อเนื่องการรักษาเอกราช ไม่ใช่เรื่องของการทหารเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงระบบ เศรษฐกิจการเงินและสกุลเงินของชาติ ด้วยเหรียญบาทเหรียญนี้ จึงไม่ใช่เพียงเงินตรา แต่เป็นหลักฐานของการยืนหยัดในเวทีโลก ในยุคนั้นการออกเหรียญหนึ่งเหรียญต้องผ่านการพิจารณาอย่างรอบคอบทั้งด้านน้ำหนักความบริสุทธิ์ของโลหะ และความเหมาะสมในการใช้งานจริงเหรียญ1บาท พุทธศักราช 2456 ถูกออกแบบให้มีน้ำหนักที่ให้ความรู้สึกมั่นคง เมื่ออยู่ในมือผู้ใช้สามารถรับรู้ได้ทันทีว่านี่คือเงินที่มีคุณค่าไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นอย่างลวกๆความรู้สึกนี้เองที่แตกต่าง จากเงินในยุคปัจจุบัน และเป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้คนวัยผู้ใหญ่รู้สึกผูกพันกับเหรียญประเภทนี้เป็นพิเศษ นักสะสมจำนวนมากมักเล่าว่า ครั้งแรกที่ได้ถือเหรียญนี้ พวกเขารู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปเหมือนได้ยืนอยู่ในตลาดเก่า ได้ยินเสียงเหรียญกระทบกันเบาๆได้กลิ่นไม้เก่า และผ้าใบเหรียญเพียงเหรียญเดียว สามารถกระตุ้นประสาทสัมผัส และจินตนาการได้อย่างน่าประหลาดนี่คือพลังของวัตถุที่ผ่านกาลเวลา และไม่ใช่วัตถุทุกชิ้นจะทำเช่นนี้ได้ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เหรียญ1บาทพุทธศักราช 2456 ถูกกล่าวถึงอย่างมากในวงการคือความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดจากกระบวนการผลิตในยุคนั้น ไม่ว่าจะเป็นความลึกของลายปั๊มความคมของตัวอักษร หรือร่องรอยเล็กๆ ที่เกิดจากแม่พิมพ์เหรียญแต่ละเหรียญ จึงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่มีเหรียญใดเหมือนกันอย่างสมบูรณ์ความแตกต่างเหล่านี้เองที่นักสะสม ให้ความสำคัญ และเป็นปัจจัยที่ทำให้บางเหรียญมีคุณค่าเหนือกว่าเหรียญอื่น สำหรับผู้ชมวัย 35-65 ปีเหรียญนี้ ยังสะท้อนบทเรียนชีวิตอย่างหนึ่งนั่นคือคุณค่าที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากความใหม่ หรือความหรูหรา แต่เกิดจากความหมาย และเรื่องราวที่สั่งสมมาเหรียญที่เคยถูกใช้ในชีวิตประจำวันกลับกลาย เป็นสมบัติล้ำค่าที่ผู้คนตาหา สิ่งนี้ไม่ต่างจากประสบการณ์ชีวิตของมนุษย์ ที่ยิ่งผ่านเวลายิ่งมีคุณค่าในสายตาผู้ที่เข้าใจ เมื่อโลกเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเงินดิจิทัลเข้ามาแทนที่เงินสดการสัมผัสเหรียญโลหะจริงๆกลาย เป็นเรื่องหายากเหรียญ1บาทพุทธศักราช 2456 จึงทำหน้าที่เหมือนสะพานเชื่อมผู้คนยุคปัจจุบันกับโลกที่ช้ากว่าลึกกว่า และมีความหมายมากกว่ามันเตือนให้เรานึกถึงการใช้ชีวิตอย่างมีสติการรู้จักรอ และการเห็นคุณค่าในสิ่งที่ดูเล็กน้อยแต่สำคัญ หลายครอบครัวเก็บเหรียญนี้ไว้เป็นมรดกไม่ใช่เพราะรู้มูลค่าในตลาด แต่เพราะมันคือเรื่องเล่าของบรรพบุรุษคือสิ่งที่เคยอยู่กับปู่ย่าตายายการส่งต่อเหรียญนี้ จึงเป็นการส่งต่อความทรงจำและรากเหง้าของครอบครัวจากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่ง และเมื่อคุณฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้คุณอาจเริ่มเข้าใจว่าเหรียญ1บาท พุทธศักราช 2456 ไม่ได้เรียกร้องความสนใจด้วยเสียงดัง แต่มันค่อยๆซึมเข้าไปในความรู้สึกของผู้ที่พร้อมจะรับฟังมันสอนให้เรามองอดีตด้วยความเคารพ และมองปัจจุบันด้วยสายตาที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อเรื่องราวเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายสิ่งที่ควรพูดถึงไม่ใช่เพียงเหรียญในฐานะวัตถุ แต่คือความหมายที่มันสะสมมาทั้งชีวิตของมันเหรียญ1บาท พุทธศักราช 2456 ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นของหายากไม่ได้ถูกตั้งใจให้เป็นของสะสมราคาแพง แต่มันเกิดมาเพื่อถูกใช้ถูกส่งต่อ และอยู่ร่วมกับผู้คนในยุคหนึ่งอย่างแท้จริง และนั่นเองคือเหตุผลที่ทำให้มันทรงคุณค่าอย่างลึกซึ้งในวันนี้ ลองคิดดูว่าเหรียญเหรียญนี้อาจเคยอยู่ในมือของชาวนาในวันที่ขายข้าวเสร็จ อาจเคยอยู่ในกระเป๋าเสื้อของข้าราชการที่เดินทางไปทำงาน หรืออาจเคยเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่แม่คนหนึ่งใช้ซื้ออาหารให้ลูกเหรียญเดียวกันนี้ ได้เห็นทั้งความหวังความเหน็ดเหนื่อย และความฝันของผู้คนมากมายมัน จึงไม่ใช่โลหะที่ไร้ชีวิต แต่เป็นพยานของมนุษย์ธรรมดาที่สร้างประเทศนี้ขึ้นมา เมื่อเวลาผ่านไปเหรียญที่เคยธรรมดากลับกลายเป็นสิ่งพิเศษ เพราะมันรอดพ้นจากการเปลี่ยนแปลงอันรุนแรงของโลก ระบบเงินตราเปลี่ยนเทคโนโลยีเปลี่ยน แต่เหรียญนี้ยังคงอยู่ และยิ่งเวลาผ่านไปคุณค่าของมันยิ่งเพิ่มขึ้นไม่ใช่เพราะมันหายากเพียงอย่างเดียว แต่เพราะมันเป็นตัวแทนของยุคที่ไม่มีวันหวนกลับมาสำหรับผู้ชมวัย 35-65 ปีเหรียญนี้สะท้อนความจริงของชีวิตอย่างหนึ่งทุกสิ่งที่มีคุณค่าแท้จริง ต้องผ่านเวลาต้องผ่านการพิสูจน์ และต้องผ่านความเปลี่ยนแปลงชีวิตของคน ก็เช่นเดียวกันประสบการณ์ความอดทน และความทรงจำคือสิ่งที่หล่อหลอมคุณค่า ไม่ใช่สิ่งที่ได้มาในชั่วข้ามคืน เหรียญ1 บาทพุทธศักราช 2456 จึงไม่ได้เป็นเพียงของสะสมในตู้กระจก แต่เป็นสิ่งที่เตือนใจให้เรานึกถึงรากฐานของตัวเองเตือนให้เราจำได้ว่าประเทศนี้ เดินทางมาไกลเพียงใด และผู้คนก่อนหน้าเราต้องแลกอะไรบ้างเพื่อให้เรามีวันนี้ ในโลกที่ทุกอย่างถูกวัดด้วยความเร็ว และตัวเลขเหรียญนี้ กลับบอกเราว่าบางสิ่งไม่สามารถวัดค่าได้ทันทีคุณค่าที่แท้จริง ต้องใช้เวลาในการมองใช้ความเข้าใจ และใช้หัวใจในการสัมผัส และเมื่อคุณเข้าใจมันแล้วคุณจะไม่มองเหรียญนี้เหมือนเดิมอีกต่อไป สำหรับนักสะสมที่แท้จริงเหรียญนี้ ไม่ใช่เป้าหมายของการเก็งกำไร แต่เป็นรางวัลของการมองเห็นคุณค่าที่คนอื่นมองข้ามมันคือ บทสนทนาที่เงียบงันระหว่างอดีตกับปัจจุบัน และเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ครอบครองรู้สึกภาคภูมิใจอย่างเงียบๆและเมื่อถึงจุดนี้คำถามสุดท้ายไม่ใช่ว่าเหรียญนี้หายากแค่ไหน แต่คือเราเข้าใจมันมากพอ หรือยังเพราะในวันที่คุณเข้าใจอย่างแท้จริงคุณจะรู้ว่าเหรียญ1 บาทพุทธศักราช 2456 ไม่ได้เป็นเพียงเงินตราเก่า แต่คือมรดกทางประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต วันนี้เหรียญนี้ได้ก้าวข้ามบทบาทเดิมของมันไปไกลมากจากเงิน1 บาทในอดีตกลาย เป็นสมบัติล้ำค่าที่ผู้คนทั่วประเทศใฝ่หา และในสภาพสมบูรณ์ระดับสูงเหรียญ1 บาทพุทธศักราช 2456 เหรียญเดียว สามารถมีมูลค่าสูงถึง 5 ล้านบาทนี่ ไม่ใช่เพียงตัวเลข แต่คือการยืนยันว่าเรื่องราวความหมายและกาลเวลาสามารถเปลี่ยนสิ่งเล็กๆ ให้กลายเป็นตำนานได้ อย่างแท้จริง